เช่นเคยตามเหมือนเดิมครับ พระไม่ฝาด ก็ ทุกเช้าครับ ทุกวันวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็จะเข้าปีใหม่ละ ก็มาทำหน้าที่ฝาดเหมือนเดิม ทำเองครับไม่มีใครมาใช้แล้วครับ ก็คือหน้าที่ของ การเข้ามาบรรพชาแล้วมาเป็นพระภิกษุก็คือหน้าที่ ของทุกคนก็อยู่ในวินัยบัญญัตินะครับ ของเถระสมาคมนะครับ ประเทศไทยเรา วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องประสบการณ์นะครับ เรื่องธรรมก็จะยังไม่พูดนะวันนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่10น่าจะเป็นวันศุกร์ที่13พรุ่งนี้14ครับ ของเดือนพฤศจิกา2568 ปีหน้าก็จะเป็นปี2569เช่นเคยครับไมค์กับไมค์ Boya Mini MX ไมค์ Boya WM3 นะครับ ไม่ใช่ Mini MX MX ก็จะเป็นไมค์กันสั่น ก็สั่งไป ปกติแล้วไมค์กันสั่นโมซ่านี้ก็ดีครับ ใช้กับ เวลาถ่ายทำ YouTube นะครับ เวลาวิ่งเวลาเดินถ่ายเนี่ย ต้องมี มันจะเป็นระบบกันสั่นนะเขาเรียก gimbal gimbal ก็ ของหรือมากจะเป็นของ ถ้าจะให้ดีนะครับของชิยุน แต่ถ้าเป็นของมาตรฐานเลยนี่ก็ของ DJI ไมค์ gimbal นะครับ DJI นี่ก็ทำมานานแล้ว แต่ถ้าเป็นไมค์ก็จะสองยี่ห้อที่ ส่วนมากทางก็ใช้กันก็คือ ไมค์ Saramonic แล้วก็ แต่ถ้ามีอายุเปิดการทำผลิต ทางด้านไมค์มาก็ เกี่ยวกับไมค์ใช้งานต่างๆนะครับ ที่มาตรฐานก็ของ Boya ครับ ก็ใช้อยู่กับ Boya WM3 2 บอกนะครับว่าใช้อยู่ปัจจุบันก็ดี ไมค์วิจัยตัวนะครับ ระยะก็ประมาณ 20 เมตร แต่ถ้าหันหน้าก็หากล้องนี่ก็จะเสียงจะชัด เป็นเรื่องปกตินะครับ ไมค์ Boya WM3 t2 เนี่ยนี่ก็ถอยหลังฝาดนะเสียงก็จะ ต้องทดสอบนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับไป ลองทดสอบไมค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะคุยเรื่องประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่ผ่านมา มีนะครับไม่ใช่ไม่มีมีแบบประเภทที่ว่า เกือบตายนะครับ เกือบกลับมาฝั่งไทยไม่รอด ซึ่งไปตก เรืออยู่กลางทะเล ตกทะเลนะครับ ตกทะเลในสมัยนั้นก็ เป็นประเทศพม่าไม่รู้ด้วยว่าเป็นประเทศพม่ารู้ว่าเป็นทะเลเราก็ยังเด็ก อยู่ประมาณสัก17 18นี่ทดสอบไมค์นะครับ ยืนระยะที่ประมาณ น่าจะ30 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองเปิดฟังเสียงดู หลวงตาฝาดก็เนี่ยนะครับข้างวัดตรงนี้เขาเรียกข้างวัด มันจะเข้าได้ทั้งหมด2ช่องทางนะครับตรงติดถนนดำ ก็เป็นการไม boya นะครับตัวเนี้ยที่ติดอยู่หน้าอกเนี่ยไม boya WM3 t2 แล้วก็ลองฟังเสียงดูนะครับเนี่ยสัญญาณเสียงที่หลวงตาพูดอยู่เนี่ยนะครับ